สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็กลับเข้ามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ไม่ได้เจอกันสองวันเต็มๆนะครับพอดีก็ทำงานเยอะไปหน่อยนะครับพอดีเลยปวดแขนนะครับก็เลยถือโอกาสหยุดพักไปสองวันไม่ได้ลงสูตรให้ดูนะครับ วันนี้ก็เลยมีสูตรใหม่ สามตัวบนนะครับแปดชุดตรงๆอีกสูตรหนึ่งนะครับ เอามาลงมาให้ท่านผู้ชมเอาไว้ดูเป็นแนวทางนะครับเผื่อใครอยากจะได้สูตรนี้นะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางสูตรนี้นะครับก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ สูตรไหนจะมาเลขไหนจะเข้านี่ก็ ตอบได้ยากนะครับผมเพราะว่าไม่มีใครรู้นะครับล่วงหน้านะครับว่า ตัวเลขจะออกอะไรนะครับแล้วแต่ว่าใครจะเลือกสูตรไหนนำไปใช้งานนะครับถ้าเลือกถูกก็คือถูกถ้าเลือกไม่ถูกก็คือผิดนะครับมีอยู่แค่สองอย่าง มาดูวิธีการคำนวณในสูตรที่หนึ่งนะครับจะเป็นสูตรหลักร้อยบนสองตัวนะครับ ใช้หลักพันบวกหลักหน่วยบนบวกหลักหน่วยล่างนะครับบวกหลักร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งบวกหลักสิบท้ายครั้งที่หนึ่ง บวกหลักหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับบวกร้อยท้ายครั้งที่สอง บวกหน่วยท้ายครั้งที่สองบวกห้าคงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกสองก็มีตัวเด่นสองตัวนะครับ สูตรที่สองจะเป็นสูตรหลักสิบบนใช้หลักหมื่นบวกร้อยบนบวกสิบล่างบวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งบวกสิบท้ายครั้งที่หนึ่งบวกสี่คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกสี่ก็มีตัวเลขสองตัวเช่นกันนะครับ สูตรที่สามจะเป็นสูตรหน่วยบนนะครับใช้หลักแสนบวกหลักหมื่นบวกสิบบนบวกสิบล่างสามครั้งนะครับบวกสิบหน้าครั้งที่หนึ่ง สองครั้งบวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งบวกร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกสอง ทั้งสองทั้งสามสูตรก็สถิติเท่ากันนะครับมาดูสถิติย้อนหลังที่ ผมทำไว้นะครับ ย้อนหลังไปตั้งแต่งวดที่ออกห้าหนึ่งเก้านะครับ งวดแรกนะครับ หลักร้อยเนี่ยห้าเจ็ดหลักสิบเจ็ดหนึ่งหลักหน่วยเก้าหนึ่งจับคู่กันจะได้แปดชุดตรงๆนะครับ งวดแรกออกห้าหนึ่งเก้านะครับห้าหนึ่งเก้าเข้าในชุดที่สาม ย้ำว่าแนวทางเป็นแนวทางที่ผมจัดทำขึ้นมาใหม่ ในงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับเดี๋ยวบางท่านเข้ามาดูที่หลัง เดี๋ยวจะว่าเอ๊ะงวดก่อนทำไมไม่มีทำไมงวดนี้มีสูตรที่เข้านะครับเป็นสูตรที่จัดทำขึ้นมาใหม่นะครับ งวดถัดมานะครับ ออกสี่หนึ่งหนึ่ง เข้าชุดนี้นะครับ สูตรทุกสูตรเวลาย้อนหลังไปเข้าดีหมดเหมือนกันนะครับ แต่พองวดที่เราจะตามบางครั้งไม่ออกก็มีเยอะนะครับ งวดถัดมาออกสี่หนึ่งเจ็ด เข้าในชุดที่สาม ย้ำว่าเป็นชุดตรงไม่ต้องกลับนะครับ งวดถัดมาออกหกห้าสองนะครับหกห้าสองเข้าในชุดสุดท้าย นี่นะครับ ก็มีหลายท่านนะชอบสูตรแปดชุดตรงแบบนี้นะครับเพราะว่าตัวเลขมันก็ไม่ได้เยอะนะครับน้อยกว่ายี่สิบเจ็ดชุดนะครับงวดถัดมาออกแปดเจ็ดสาม แปดเจ็ดสามเข้าในชุดที่หนึ่ง งวดถัดมานะครับ ออก เก้าศูนย์เจ็ด เก้าศูนย์เจ็ด เข้าในชุดที่เจ็ด นี่นะครับ แล้วก็งวดถัดมาออก เก้าศูนย์หก นะครับ เก้าศูนย์หก เข้าในชุดที่หกนี่ งวดถัดมาออก ศูนย์หนึ่งเก้า นะครับ ศูนย์หนึ่งเก้า เข้าในชุดที่สาม ถ้างวดนี้มาทั้งสามสูตรมีโอกาสถูกแน่นอนนะครับ งวดถัดมาออก เก้าศูนย์สาม เก้าศูนย์สาม นี่นะครับ เข้าในชุดที่ห้า แล้วก็งวดล่าสุดนะครับ ออก สองเจ็ดสอง สองเจ็ดสอง นะครับ เข้าในชุดที่สาม สูตรย้อนหลังไปก็เข้าดีหมดนะครับ สถิติย้อนหลังทำให้ดูหนึ่งงวด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ย้อนหลังให้ดู สิบ งวดนะครับ เดี๋ยวจะมาคำนวณงวดใหม่ในงวดวันที่ สิบหก มิถุนายนนะครับว่า สามตัวบน แปดชุดตรงๆ สูตรใหม่นะครับ จะคำนวณได้เลขอะไรนะครับ มาดูสูตรที่หนึ่งกันก่อนนะครับ สูตรที่หนึ่ง ใช้ หลักหมื่นเลขสอง บวกหน่วยบนเลขสอง บวกหน่วยล่างเลขเก้า บวกร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งเลขหก บวกสิบท้ายครั้งที่หนึ่งเลขเจ็ด บวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งเลขหนึ่ง บวกร้อยท้ายครั้งที่สองเลขสาม บวกหน่วยท้ายครั้งที่สองเลขหก บวกห้าคงที่นะครับ สองบวกสองได้สี่ สี่ สี่บวกเก้าได้สิบสาม สิบสาม บวกหกได้สิบเก้า สิบเก้านะครับ สิบเก้าบวกเจ็ดได้ยี่สิบหก ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกสามได้สามสิบ สามสิบ สามสิบหก สามสิบหก บวกห้านะครับ สี่สิบเอ็ด ถูกหรือเปล่า ขอดูสูตรนิดนึงนะครับ หลักพันบวกหน่วยบน ขีดเส้นผิดนะครับ อันนี้ผมมาขีดหลักหมื่น ความผิดพลาดนะครับผมเกิดขึ้นได้เสมอนะครับ หลักพัน ต้องเป็นเลขห้านะครับ หลักพันหน่วยบน หน่วยล่าง ร้อยหน้าหนึ่ง สิบท้ายหนึ่ง หน่วยท้ายหนึ่ง ร้อยท้ายสอง หน่วยท้ายสอง ถูกต้องนะครับ ผิดตัวแรกนะครับ ตัวแรกต้องเป็นเลขห้านะครับ ขออนุญาตลบนะครับ คือถ้าบวกผิดก็ตัวเลขก็ผิดเลยนะครับ ตัวแรกต้องเป็นเลขห้า อ่า ตรงนี้นะครับ พันนะครับ ถูกต้องละ พันหน่วย ห้าบวกสองได้เจ็ด เจ็ดบวกเก้าได้สิบหก สิบหกบวกหกยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกเจ็ดยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกหนึ่ง สามสิบ สามสิบ สามสิบสาม สามสิบสามก็บวกบวกหก สามสิบเก้า สามสิบเก้าบวกห้า สี่สิบสาม สี่สิบสี่นะครับ นับอีกทีนะครับ เจ็ด เจ็ด เก้า สิบหก สิบหก หก ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง เจ็ด ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบ สามสาม สามเก้า สามสิบเก้า สี่สิบสี่ ถูกต้องนะครับ ได้เลขสี่ สูตรแรกเนี่ยมันจะบวกสองนะครับ หยุดพักไปสองวันมันก็ ช้านิดนึงนะครับ สี่บวกสองได้หก ได้สี่กับหกนะครับ ในตำแหน่งหลักร้อย สี่กับหก ท่านผู้ชมคิดว่าตัวไหนจะมาครับระหว่างเลขสี่กับเลขหกนะครับ มาดูสูตรที่สองนะครับ สูตรที่สองหลักสิบบนนะครับ ใช้หลักหมื่นเลขสองบวกหลักร้อยบนเลขสอง บวกหลักสิบล่างเลขศูนย์บวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งเลขหนึ่งบวกสิบท้ายครั้งที่หนึ่งเลขเจ็ดบวกสี่คงที่นะครับ สองบวกสองได้สี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้าบวกเจ็ดได้สิบสอง สิบสองบวกสี่ได้สิบหก ได้เลขหกตัวแรก สูตร น่าจะบวกสองเหมือนกันครับ สูตรที่สองบวกสี่ สูตรที่สองบวกสี่นะครับ หกบวกสี่ได้สิบได้ศูนย์ สูตรหลักสิบ ได้เลขหก กับเลขศูนย์ มาดูสูตรหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วย ในสูตรที่สาม ใช้หลักแสนเลขหนึ่งหลักหมื่นเลขสองหลักสิบบนเลขเจ็ดหลักสิบล่างสามครั้งก็ได้เลขศูนย์หลักสิบหน้าครั้งที่หนึ่งเลขแปดสองครั้งนะแต่แปดแปดสิบหก หน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งเลขหนึ่งแล้วก็ร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งเลขเก้า หนึ่งบวกสองได้สาม สามบวกเจ็ดได้สิบ สิบบวกสิบหกก็เป็นยี่สิบหก ยี่สิบหกเป็นยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด ก็เป็น สามสิบหกนะครับ ได้เลขหก สูตรสุดท้าย บวกสอง หกก็เจ็ดแปด ได้หกกับแปด ก็นำทั้งสามสูตรมาจับคู่กันนะครับ สี่ หก หก นะครับ สี่ หก แปด สี่ศูนย์หก สี่ศูนย์แปด หกหกหกนะครับ หกหกแปด หกศูนย์หก หกศูนย์แปด ก็จะมีทั้งหมด แปดชุดตรงๆนะครับ ใครชอบแนวทางสูตรนี้ก็ลองนำไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลดูนะครับ ถ้าบางถ้าสูตรทั้งสามสูตรมันมานะหรือมันเดินต่อ แปดชุดนี้ก็มีโอกาสที่จะมานะแต่ถ้าสูตรใดสูตรหนึ่งหลุด มันก็อาจจะไม่มาเหมือนกันนะครับดังนั้นก็แล้วแต่ท่านผู้ชมชอบหรือไม่ชอบนะครับถ้าชอบก็เลือกนำไปใช้งานถ้าไม่ชอบก็รอดูสูตรอื่นนะครับ ตรงนี้ก็ลงให้ดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับโดยส่วนตัวก็ไม่ทราบเหมือนกันนะว่าตัวเลขไหนจะมาต้องไปรอดูในวันที่สลากออกก็คือวันที่สิบหกเราถึงจะรู้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับท่านผู้ชมก็ลองไปเทียบหลักสิบหลักหน่วยหรือแต้มรวมสามตัวบนแต้มรวมสองตัวบนดูนะครับมันตรงกับเลขไหนนะครับ ผมว่างวดนี้ มันน่าจะ มีติดติดบ้างนะครับเนี่ยไม่น่าจะหลุดหมดนะครับ ถ้ามาได้ทั้งสามสูตรยิ่งดีนะครับ เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันในคลิปหน้าอีกทีนะครับผมสวัสดีครับ